ปีสี่เก้ามา ก็ได้มาสร้างวัดป่าวังน้ำเย็นมีโยมเพิ่นไปกราบ เพราะว่าน้องสาวเพิ่นตายเพิ่นก็เลยมีทีเพิ่นก็ไปกราบ ไปกราบก็ขอว่าให้มาสร้างวัดนี้ให้แน่เพราะว่ามันอยู่กลางน้ำแต่อาตมาก็สร้างวัดได้ก็ตามถ้าบ่มีน้ำนี่อาตมาสิสร้างวัดไปบ่ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลน้ำอาตมาสร้างสร้างหยังก็แล้วคิดหยังก็ได้สมความปรารถนา ไปอยู่ภูก็ไปมาพอแห้งแล้วก็สร้างบ่ได้อยู่ทั้งภูผลสุดท้ายก็เลยได้อวยกลับขึ้นมาอยู่บ้านเกิด มาสร้างหันสร้างนี้ก็เลยสมัยไปธุดงค์พม่านี่ก็เลย คิดศรัทธานี่ไปเห็นพระธาตุเมืองพม่ามันหลายเด้ไปเมืองพุกามก็ดีเมืองบรรณาเล่ก็ดีไปย่างกุ้งก็ดีก็เลยได้ไปเห็นพระธาตุแต่ละดวงก็เลยเกิดศรัทธาพระธาตุชเวดากองขึ้นมาก็เลยปรารภขึ้นในใจ ว่าถ้าเฮามีบุญ อยากเอาพระธาตุตัวนี้มาสร้างไว้อยู่บ้านเกิดเจ้าของ